โคคาโคล่าหุ้นดิ่งหลังโรนัลโดแนะนำอย่ากินน้ำอัดลม สวัสดีครับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่อง เรื่องนี้เราเปิดประเด็นร้อนเมื่อนักเตะระดับโลกแค่ขยับขวดโคคาโคล่าก็ทำให้หุ้นตกกว่าแสนล้านบาท จะเป็นอย่างไรไปฟังได้ในคลิปนี้ ก่อนไปฟังรายละเอียดจากข่าว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาด การแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้า เรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ โคคาโคล่าหุ้นดิ่งหลังโรนัลโดแนะนำอย่ากินน้ำอัดลม หลังจากที่คริสเตียโน โรนัลโดซูเปอร์สตาร์ทีมชาติโปรตุเกสแนะนำให้เลิกดื่มน้ำอัดลมแล้วหันมาดื่มน้ำเปล่าแทน และได้ขยับขวดโค้กออกจากโต๊ะแถลงข่าว ระหว่างการแถลงข่าวความพร้อมของทีมโปรตุเกสจนกลายเป็นไวรัลโลกโซเชียล เพียงแค่ข้ามวันล่าสุด มาก้าสื่อสเปนรายงานว่าหุ้นของบริษัทโคคาโคล่าผู้ผลิตเครื่องดื่มโค้กตกลงถึง สี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน ล้านบาท ตกลงจาก ห้าสิบหกจุดหนึ่งศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐ หรือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า บาท เป็น ห้าสิบห้าจุดสองสอง ดอลลาร์สหรัฐ หรือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ดจุดแปดสอง บาท ซึ่งทำให้มูลค่าโดยรวมของบริษัทโคคาโคล่าลดลงจาก สองแสนสี่หมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์ หรือ เจ็ดจุดห้าศูนย์สอง ล้านล้านบาท เหลือ สองแสนสามหมื่นแปดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ เจ็ดจุดสามเจ็ดแปด ล้านล้านบาท โคคาโคล่าตอบโต้โรนัลโด ทุกคนมีสิทธิ์เลือกเครื่องดื่มที่ตัวเองชอบ ล่าสุดหลังจากที่คริสเตียโน โรนัลโด ซุปเปอร์สตาร์ดังทีมชาติโปรตุเกส แนะนำให้ดื่มน้ำเปล่าแทนน้ำอัดลม และเลื่อนขวดน้ำอัดลมออกจากโต๊ะแถลงข่าว ทำให้หุ้นของบริษัทโคคาโคล่าตกลงถึง สี่พัน ล้านดอลลาร์ หรือ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน ล้านบาท ล่าสุดโคคาโคล่าได้ออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องนี้ โดยโฆษกของโคคาโคล่ากล่าวว่า ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเลือกสิ่งที่ตัวเองชอบดื่ม และคนแต่ละคนก็มีความชอบความต้องการที่ต่างกันออกไป ส่วนโฆษกของสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือยูฟ่ากล่าวว่า ในยูโร สองพันยี่สิบ นั้นจะมีการจัดเครื่องดื่มทั้งโคคาโคล่า โคคาโคล่าไม่มีน้ำตาล และน้ำเปล่าเอาไว้ในช่วงการแถลงข่าวอยู่แล้ว ขอขอบคุณคลิปภาพข่าวและเนื้อหาข่าวนี้จาก The Guardian และมติชนออนไลน์นะครับ และนี่ก็เป็นประเด็นร้อนที่เกิดการแชร์กันในโลกโซเชียลจนกลายเป็นไวรัลระดับโลก เมื่อซูเปอร์สตาร์นักฟุตบอลสุดหล่ออย่างโรนัลโดออกมาขยับขวดโคคาโคล่าทำเอาเทือนกันลั่นโลกกันเลยทีเดียว นี่แสดงให้เห็นว่าเขาคือ อินฟลูเอนเซอร์ระดับโลก หรือผู้ทรงอิทธิพลในสื่อเลยก็ว่าได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ต้องลาไปแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ